สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของผู้นำนะครับพี่อานนท์ก็ทราบว่าคนเป็นผู้นำเนี่ยก็จะต้องสร้างผู้นำในองค์กรเขาเรียกผู้นำมือรองเนี่ยให้เกิดขึ้นได้เยอะๆ
ครับ
แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้ตอนสมัครเนี่ยเราเดาทางไม่ถูกเลยนะว่าใครจะเป็นผู้นำได้มากได้น้อยเนี่ยส่วนตัวจากประสบการณ์ พี่อานนท์คิดว่าดูคนอ่ะคนไหนมีแววดูยังไงดูตรงไหนดูลักษณะไหนคนนี้น่าจะไปได้ไกล
ก็การดูตรงนี้นะครับ ตามที่ประสบการณ์ที่เคยดูมา คนคนนั้นก็คือมีความสม่ำเสมอ
อืม
ในธุรกิจครับ
ครับ คนที่สม่ำเสมอตั้งใจจริง
ครับผม
ถ้าเราเห็นใครที่สม่ำเสมอตั้งใจจริงนี่ทำนายอนาคตได้เลยใช่ไหม
ครับ
เอออย่างน้อยครึ่งหนึ่งน่าจะไปต่อได้ดี
ครับ
เอาละพอเราเจอคนแล้ววิธีการ สมมติเราไปเจอคุณกอไก่ โอ้โหโคตรขยันเลย ขยันมากเลย พี่จะทำอะไรกับเขา เป็นคนขยันมาก
ถ้า ถ้าขยันมากนะครับ ก็คือ อ่า ให้เขาเห็นโอกาสว่าในธุรกิจ Giffarine เนี่ย มันมีอีกกระเป๋าหนึ่งนะ สามารถเติมเต็มในชีวิตได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ให้เข้ามาศึกษาในที่ศูนย์ก่อนนะครับเพื่อให้รู้ข้อมูลคร่าวๆของบริษัทครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องรู้เรื่องของเราเยอะๆ
ครับผม
ถ้าเจอ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือว่า ถ้าเขาอยากทำธุรกิจข้อมูลต้องปึก
ครับ
นะถ้าข้อมูลไม่ปึกนี่ โอกาสล้มเหลวก็มีสูงใช่ไหมครับ
มีสูงครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยคนหลายๆคนเขาก็บอกว่าถ้าจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญ เราเคยได้ยินคนพูดเรื่องของการตั้งเป้าหมายเยอะแยะไปหมด
ครับ
และดูเหมือนจะเป็นสิ่งแรกๆด้วยนะ
ครับ
ที่ที่ที่เราจะต้องทำเวลาเราทำงาน ส่วนตัวแล้วพี่อานนท์มีศิลปะในการตั้งเป้าหมายไหมเทคนิคส่วนตัวว่าเนี่ยตั้งเป้าหมายแล้วต้องตั้งแบบนี้มันจึงจะสำเร็จมีไหมฮะ
อ่า มีครับอ่า
ยังไงครับ
การตั้งเป้าหมายของผมนะ อ่า ที่เริ่มต้นเลย เริ่มทำแล้วก็ขึ้นตำแหน่งแต่เต้าตำแหน่งที่หนึ่งที่สองที่สามมานะครับ ก็คือผมจะเอาแรงบันดาลใจการตั้งหมายคืออยากมีอุปกรณ์เช่นกล้องถ่ายรูปนะครับ
อ่า
หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ หรืออาจจะเป็นโปรเจคเตอร์
ครับ
แล้วก็เครื่องถ่ายเอกสารผมจะเอาตัวนี้มาตั้งเป้าหมายว่าแต่ละเดือนแต่ละ
ครับ
อันนั้นคือเริ่มต้น แต่พอมาห่ลังๆก็
เอ อ คือพูดง่ายๆเป้าหมายช่วงแรกก็คือทำงานมีรายได้เพื่อที่จะไปซื้ออุปกรณ์ประกอบการขยายงาน
ครับผม
ใช่ไหมฮะเออก็เป็นไอเดียที่ดีทีเดียวนะครับอ่ะช่วงเริ่มต้นครบเลยกล้องถ่ายรูปโปรเจคเตอร์คอมพิวเตอร์พอได้มาครบปั๊บเป้าหมายต่อไป
ครับ เป้าหมาย เอ่อ หลังจากทำมานะครับ อีกพักหลังๆก็คือเป้าหมายก็จะเปลี่ยนก็คือจะกลายเป็น เอ่อ การตั้งเป้าหมาย การบริหารยอด
อืมอยากจะมียอดต่อเดือนเท่าไหร่
อ่า อ่าเท่าไหร่นะ อย่าง
ครับ
ผู้บริโภคในกลุ่มทีมกลางโกสตาว่าเดือนหนึ่งเราตั้งเท่าไหร่ อย่างของผมนะคะ
ครับ
ก็คือทำเป็นนิสัยเลยก็คือยอดกลุ่มโกสตาคือ สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
สี่หมื่นห้าพัน ผมก็ซอยไปว่ายอดส่วนตัวบริโภคเท่าไหร่
อืม
อย่างผมก็อย่าให้ขาดต่อเดือน สี่พันทำไมต้อง
ครับ
สี่พัน เพราะ สี่พัน มีมีคะแนนแต้มแข่งขัน
ครับ ครับ
ท่องเที่ยวไงครับ
ครับ
ก็คือได้หนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็ผู้บริโภคสักยี่สิบคนนะผู้บริโภคเอ่อเรื่องประกันสักยี่สิบคนแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นสักสิบห้าคนนะครับแล้วก็สร้าง
อืม ครับ ครับ
silver ต่อเดือนหนึ่งท่านอะไรประมาณนี้
ครับ
หาคนใหม่สองเดือนต่อ
อ่า
ต่อต่อสองคนต่อเดือนไง
นี่ก็เป็นเป้าหมายใน step ที่สองละ
ครับ
พอเราทำได้เราจะรู้เลยว่าเหมือนกับเราเอาเป้าหมายมาบวกกับแผนการทำงานหรือเปล่าฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับว่าว่าหาคนกี่คนทำยอดเดือนละเท่าไหร่ จะต้องได้กี่แต้ม
ค่ะ
จะต้องได้กี่คะแนน
อ่าก็ซอยลงไปอีกครับ
ก็สอยลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ได้ผลดีไหมพอเราลองทำแบบนี้
ก็แรกๆก็ยากอยู่นะครับก็คือมันจะเร่งช่วงคล้ายๆปิดยอดคือจะเร่งนะแต่แต่เราทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันเกิดการชำนาญขึ้นอาจารย์
ครับ อ่า
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ไม่เก่งแล้วครับเนื่องจากว่าจะตามยอดจริงๆแล้วก็โทรตามนะครับประมาณวันที่หนึ่งถึงที่ห้า
อ่า ก็ ก็ครบ
ครับก็ครบแล้วไม่ได้ไม่ไม่ต้องเพราะเรารู้ คือพูดง่ายคือชั่วโมงบินอ่ะมันเยอะขึ้นไง
อ่า
การติดตาม
มันมันมันดูเหมือนกับว่าเราไม่ต้องทำงานไปตามยถากรรม
ครับผม
คือถ้าคนทำงานโดยยถากรรมก็หมายความว่าปราศจากการตั้งเป้าใดๆทั้งสิ้น ก็ลองทำดูถึงเวลาสรุปได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น อันนี้เรียกว่าไม่มีเป้าหมายแต่ถ้าคนมีเป้าหมายมันต้องตรวจสอบว่าถ้าจะทำ
ครับ ครับ
สี่หมื่นห้าพัน ต่อเดือน อ่า วันนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
ครับ
วันนี้ยอดมาเท่าไหร่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
อ่าต้องมีเป้าหมายครับ
อ้าว อ่า
แล้วก็ข้อที่สอง
ครับ
อ่าเป้าหมายก็คือที่กบินทร์บุรีศูนย์กบินทร์บุรีเขาจะมีการรับตำแหน่งทุกสองเดือน
ครับ
สองเดือนครั้งนี้
ครับ
ผมก็ตั้งเป้าหมาย การสร้างผู้นำคือสร้าง Gold Star รุ่นใหม่นะครับ ขึ้นไม่ต่ำกว่าสิบรหัสทุกสองเดือน
ครับ ครับ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ ที่ เราก็คิดไว้อีกว่าเป้าหมายพวกนี้จะเป็นยังไงแรกๆ
ครับ ครับ
พี่อานนท์บอกว่าอาจจะยากสักนิดนึงนะ เพราะว่าเรารู้สึกตั้งเอาไว้เต็มพิกัดเลย แต่พอเราทำไปสักพักหนึ่งมันจะง่ายขึ้น
ครับผม
เพราะเรารู้สึกว่าเราจะมีเขาเรียกว่าเครื่องช่วยเตือนตัวเองว่าวันนี้เราเดินมาถึงตรงไหนและของเป้าหมายที่เราได้ตั้งเอาไว้
ครับ
แต่ถ้าไม่ตั้งเลยมันจะสเปะสปะพอสมควร จริงไหมฮะแต่บางคนฮะ
อ่าครับ
ผมถามนิดนึง เขามีความฝันขนาดใหญ่ แต่ไปไม่ถึง พี่อานนท์คิดว่าน่าจะมาจากสาเหตุอะไร พวกฝันใหญ่แต่ไปไม่ถึง
เขาไม่สม่ำเสมอครับ
อืม
ไม่ว่าการเชิญคนไม่สม่ำเสมอการดูแลผู้บริโภคไม่สม่ำเสมอการ
ครับ
แล้วก็การเข้าประชุมไม่สม่ำเสมอ
ครับ ไม่มีต่อเนื่องอะนะ
ครับผม
ครับ มันก็เลยทำให้บางครั้งจริงๆเขาเป็นคนเก่ง แต่แค่ขาดความสม่ำเสมอเนี่ย
ใช่ ครับ
มันเลยทำให้เราเดินต่อไม่ได้ พักบ่อยเกินไป
ครับ
เหมือนเราตั้งใจจะเดินทางจากกรุงเทพไปจังหวัดนั้นน่ะ แต่แทนที่เราจะไป เอ้ย เดี๋ยวก็วกรถกลับบ้าง ยูเทิร์นบ้างอะไรอย่างงี้เป็นต้นใช่ไหม
ใช่
ฮะ ก็คือขาดความสม่ำเสมอ ขาดวิธีการด้วยไหมฮะ
แล้วก็ วิธีการแล้วก็แนวคิดด้วยครับแนวคิดที่ไม่ค่อยถูกต้องนะ
อืม ครับ
ของในธุรกิจ
ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแก้หรือต้องปรับ ก็คือพยายามที่จะอยู่ใกล้คนที่มีแนวคิดแล้วก็มีวิธีการที่ดีอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าความฝันมันมีสามระยะ ความฝันระยะสั้น ความฝันระยะกลาง ความฝันระยะไกล ส่วนตัวพี่อานนท์มีวิธีการจัดระยะความฝันของตัวเองยังไง เวลาก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจนี้
ก็คือนะคะในในตำแหน่ง Giffarine เนี่ยผมจะตั้งเป้าอย่างเริ่มต้นที่ผมทำมา
ครับ
ผมจะตั้งเป้าว่าการขยับตำแหน่งทุกสองเดือน
อืม
ทุกสองเดือน
ครับ
ตำแหน่งต้องเปลี่ยนนะครับ
ครับ
การตำแหน่งเปลี่ยนก็คือต้องลงไปช่วยคนอื่นให้สำเร็จ
ครับ
ตามเรามาเราก็ double สำเร็จไปด้วยครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการจัดระยะว่าเอาล่ะ ทุกๆ สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะ เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะ แต่เราก็คงไม่ใช่แบบว่าไปไปไปเร่งสปีดซะจนเกินกำลังของตัวเอง ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคุณอานนท์กันต่อนะครับ ในเรื่องของพลังของแรงบันดาลใจกันบ้างว่ามีความหมายและมีความสำคัญต่อการทำธุรกิจมากน้อยแค่ไหน ช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ถ้าถ้าเรามองว่าคนที่รู้จัก
ครับ
ชวนแล้วหมด
อืม
แต่อย่าลืมนะครับว่าทุกคนอ่ะไม่มีคนที่ที่ไม่รู้จักก็มี
อ่า คือเรายังมีคนอื่นอีก
ใช่
ถ้าเรานึกถึงแต่เฉพาะคนที่เรารู้จักปั๊บ เราอาจจะเป็นไปได้ว่า เออ อาจจะนึกไม่ออกแล้วว่าจะไปไหนต่อแต่จริงๆในชีวิตของเราเนี่ย
ใช่
เรายังต้องเจอคนเพิ่ม
ครับ
รู้จักคนเพิ่ม
ครับ
และก็ยังอาจจะได้มีโอกาสเจอกับคนที่ หรือชวนกับคนที่เพิ่งรู้จักก็ได้ใช่ไหม
ครับอย่าง มีผู้นำคนใหม่อย่างเงี้ยเขาก็มีมีญาติมีเพื่อนเราก็ลงไปช่วยเขาชวนดีครับ